ทุกคนช่วยกัน CF หน่อย
เสียบอะไรคะเสี่ย
น้ำปลาร้าขอเข้าเลยละกันนะ
ยังไงไหน
น้ำปลาร้าอย่างดีนี่ก็คือไปดูขั้นตอนทุกอย่างในการผลิตมา
มาแล้ว ใช่เสี่ยเขาภูมิใจนำเสนอ
ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทุกอย่าง
ใช่ไหมอันนี้เสี่ยคือทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแม้กระทั่งการเลือกปลาปลานี่คือเสี่ยไปเปิดเพลงให้ปลาฟังทุกคืนนะ
โอ้ ย จริงปะคะเนี่ยโอ้โหทุ่มเท
ใช่เปิดไก่จ๋าทุกวันไปเปิดไก่จ๋า
ให้ปลาฟัง
ให้ปลากระตักฟังนี่ใช้ปลากระตัก
Oh my god
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วช่วยกัน CF หน่อยถือว่าเสี่ยขอ
ขอร้องค่ะ
<laughs> เสี่ยไหว้เสี่ยไหว้แล้วช่วยเสี่ย
ใช่
F หน่อยนะคะ
ช่วยด้วยนะคะช่วยด้วยคนดูช่วยด้วย
โปรโมชั่นก็คือเหมือนเดิมพิมพ์ 1200 เท่ากับมารักกันจริง 349 6 ขวด 1,200 นี่คือ 1 ลัง 1 ลัง 24 ขวด หรือว่าจะเป็น 349 เท่ากับ 6 ขวด พิมพ์มาให้เสี่ยชื่นใจหน่อยด้อมเสี่ย
ไหนอยากจะชื่นใจอ่ะ
ด้อมเสี่ย
ให้เห็นให้ชื่นใจหน่อย
มันแผ่วไม่ได้
ใช่ถ้าขึ้นชื่อว่าดอมเสียแล้วอะเนาะใช่ไหม
เนี่ยยังไม่เห็นเลย เอาผ้าออกไม่ได้นี่จะเก็บไว้เซอร์ไพรส์แฟนคลับที่เซ็นทรัลเชียงใหม่
ก็บอกไงว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จะบอกว่าเห็นได้ยังไง
เข้าใจไหม
ได้รับน้ำปลาร้าเมื่อวานนี้จ้า
ยืมเงินเสี่ยจ่ายไปก่อน เดี๋ยวเสี่ยโอนให้ทีหลัง
ใช่
ซื้อกันไปก่อน
คนรวยๆคนรวยๆเขาคุยกันง่ายๆ
ซื้อไปก่อนเดี๋ยวเสี่ยโอนให้ทีหลัง
เสียกินน้ำอะไรคะเนี่ย
เสี่ย F เองไปแล้ว200,000 ขวด
เสียกินน้ำอะไรคะเนี่ย น้ำปลาร้าใช่ไหมโอ้โหเห็นไหม
น้ำปลาร้า เป็นน้ำปลาร้าใส่น้ำแข็ง ชุ่ม
ชุ่ม
ชื่นใจยามเช้า
กินแล้วแบบว่ารู้สึกมันโล่งเนาะ
ใช่แล้วน้ำปลาร้าเสี่ยเนี่ยกินแล้วหน้าไม่บวมเพราะโซเดียมน้อย
อ๋อ
ถูก นี่พูดตรงๆ
เนี่ยเป็นเคล็ดลับไงถึงจะแบบว่าสดใสออร่าเปล่งปลั่งเปล่งประกายเสียหล่อมากเลยอ่ะนี่พูดตรงๆอยู่ใกล้ๆแล้วแบบใจสั่น
ถูก มันแน่อยู่แล้วชมพูอย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดไป
อุ้ยเสียอย่าเอามือมาโดนขาสินี่โอ้ยขนลุกกับบ้าจริง
ชมพูอย่าพูดไป เขาก็รู้กันหมด
บ้าจริง
นี่มันเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์นี่ไม่ใช่ IG เสี่ยนะ
โอ้ยเสียค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะแบบควบคุมสติให้ได้มากกว่านี้
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่านี่คือมิสแกรนด์ไทยแลนด์เข้าใจปะ
ใช่ตายละ
F กันก่อน ถือว่าเสี่ยขอเร็วๆ
มาแล้วยัง
มาให้ชื่นใจ 12 1200 เท่ากับเท่าไหร่ หรือจะเป็น 349 6 ขวดเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งลังมีเท่าไหร่นะคะเสี่ย
รับประกันความหอมถูกต้องพิมพ์มาในนี่เพราะว่ารหัสมันจะดูดนะ
ขอบคุณขอบคุณมาก เสียค่าไปแล้ว
มันจะดูดต้องพิมพ์ 1200 กับ 349 นะคะ รหัสมันจะดูดในไลฟ์
นี่เสี่ยขอแล้วนะไม่มีใครพิมพ์มาเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีเลยเหรอ
พิมพ์มาสักหน่อย